แม่อายุเท่าไหร่สี่สิบสามค่ะไปหนีบผมร้านลินดาสิคะไม่สะดวกค่ะ นางไม่ได้เปิดร้านเสริมสวยแล้วนี่ สะบัดขนหน่อยค่ะเลิศ แม่เหมือนหญิงลีมากกระชากไปที่หกร้อยวิวได้ไหมคะทำไมไม่อ่านเม้นหนูแม่สวยเหมือนไฮยีน่าขอบคุณค่ะ นางกำลังเปิดใหม่ อ๋อจะเปิดร้านทำผมใหม่เหรอ เคยคบกับวินมอเตอร์ไซค์จริงไหมไม่จริงค่ะ ร่วมงานอะไรกับสิตางมาคะมิวสิกวิดีโอค่ะ นั่นซาลอนหรือ barber คะซาลอนค่ะ สวยเหมือนเอ่อคริสตอริสไม่มีใครต้าน พี่เพชรอยู่บุรีรัมย์หรือขอนแก่นคะขอนแก่นค่ะ สวยเหมือนหญิงลีพระมหาเทวีเจ้าแม่เล่นบทเลยาหน่อยค่ะทีนี้จะบินได้ เก้าฉันบอกให้เก้า เอาผมขึ้นไปทางซ้ายแล้วก็ปิดทีนี้ฉันจะใส่หมวกฉันมีบิน <laughs> น้ำปลาร้าขายต่างประเทศไหมขายค่ะแต่เอาเอาไปเองนะคะ ผมแม่มาบุรีรัมย์ไหมจะเลี้ยงเหล้าไม่ไปค่ะ สงสารช่างให้ช่างเคาะเลยแม่จะได้เข้าที่เคาะคางแม่เหรอเลิศ แม่มีคลิปหลุดจริงไหมไม่จริงค่ะ ดาวที่ไม่มีวันดับภูมิใจแทนแม่ขอบคุณค่ะ แม่รับตัวแทนจำหน่ายไหมคลิกไปคุยกับแอดมินค่ะคลิกลิงก์หน้าไบโอค่ะ แม่มาเที่ยวเก้าเก้าอีกไหมเออไม่ได้ไปลูก เมื่อไหร่จะมีแฟนมีตติ้ง แม่เกิดจังหวัดไหนคะ เออเกิดที่ปากช่องค่ะ เป็นเลขาพี่เต๋าจริงไหมจริงค่ะ พรุ่งนี้จะสอบแล้วขอกำลังใจหน่อยค่ะขอให้สอบผ่านนะลูกนะร้อยคะแนนขอให้ได้เก้าสิบค่ะ แม่ขึ้นไลฟ์กับบอยยังคะบอยเขาไม่ได้ตามช่องพี่เพชรช่องเนี้ยค่ะน้องบอยเขาไปเป็นเพื่อนพี่เพชรอยู่ช่องเก่า แม่ไปเม็กซิโกไหมไม่ได้ไปค่ะ รับงานทานชาบูในจังหวัดขอนแก่นไหมคะเออโอนมา สามพัน แล้วก็ส่งพิกัดมาเลยค่ะ รีวิวร้านหรือว่าแค่ไปทานเป็นเพื่อนคุณคะถ้าทานเป็นเพื่อนคุณโอนมาพันห้าแต่ถ้าไปรีวิวร้านโอนมา สามพัน ค่ะ แอดมาที่บ้านเขียวเพชร Official ค่ะ แพงมากสามร้อยอ๋อสามร้อยเก็บไว้อุดปากลูกนี่คือเน็ตไอดอลอันดับหนึ่งค่ะ นี่คืออันดับหนึ่งของประเทศนะคะ สรุปไปร้านไวน์ไหนคะคงไม่ได้ไปแล้วแหละของขวัญไม่แพงเลยอะ ทานเป็นเพื่อนทานเป็นเพื่อนคิดเท่าไหร่คิดเลทเท่าไหร่เลิศ สามขวดเขียวค่ะคุณสัตวัฒน์ เลทดาราจริงๆขอบคุณค่ะ อยากได้ยินแม่ร้องเพลงไอพีออไม้ต่อมีห้าร้อยเอาไหมแม่เก็บไว้เถอะค่ะลูก สามใบเขียวไม่ใช่สามขวดเขียวค่ะขวดเขียวคือ eleven นะคะ อยากโดนติดตามกลับต้องทำยังไงต้องเปย์รถไฟค่ะ อยากให้พี่เพชรร่วมงานกับหนูรัตจริงเหรอเล่นละครด้วยกันเหรอคะ ฉ่ำมงลงมากขอบคุณค่ะ แม่ดูแพงมากขอบคุณค่ะ แม่ขอเลขบัญชีได้ค่ะหกศูนย์สามพิมพ์ให้หน่อยนะหกศูนย์สาม สองเก้าหนึ่ง สี่สี่หนึ่งเจ็ดสีม่วงค่ะ หกศูนย์สาม สองเก้าหนึ่ง สี่สี่หนึ่งเจ็ดสีม่วงค่ะ เอาให้ได้ค่าวายนะ หนึ่งพัน บาทค่ะ ตามตั้งแต่ยุคโซเชียลแคมสวัสดีหกร้อยเจ็ดสิบท่านด้วยนะคะสวยทุกวันงงมากขอบคุณค่ะ สี่สี่หนึ่งเจ็ดลูกสีม่วงค่ะอีพวกแกงเดี๋ยวนะ แม่ระวังโดนปลอมสลิปอ๋อแม่โดนปลอมสลิปเหรอโอ้ยแม่โดนปลอมสลิปแม่ก็เคลียร์ได้ลูกก็คือไม่ส่งแล้วก็แจ้งความจบ แม่ไม่ใช้ iPhone หรอใช้อะไรก็สวยเหมือนกันนะลูก มันเลือกไม่ได้หรอกค่ะโทรศัพท์รุ่นไหนมันก็ใช้ได้เหมือนกันหมดนะคะโทรเข้าโทรออกมีแอปพลิเคชันที่เราต้องการ ช่วงนี้มีผลงานอะไรบ้างครับช่วงนี้ไม่มีงานเลยค่ะเงียบกริบขายแค่น้ำปลาร้ากับเอ่อแคปหมูแล้วก็ลดน้ำหนักแล้วก็สองร้อยพอไหมพอค่ะโอนก่อนเนาะอย่าเพิ่งตอแหล แล้วก็งานหลอกให้ เอฟ ซี โอนเงินค่ะมีอยู่ สามสี่ งานตอนนี้ แม่มีผัวหรือยัง I love TikTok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  ดาราอะไรทำไมไม่มีงานอ๋อมีงานในช่องตัวเองก็ไม่รู้จะเอาเงินไปเก็บไว้ไหนหมดแล้วค่ะหนูตอบคำนี้จบนะ ตอบคำนี้จบไหมคะ แม่ไม่ยอมสีบ้างเหรอเอออีกเจ็ดวันครับผมงอกก็ต้องขึ้นละ สงสารช่างทำผมที่ไหนคะที่ขอนแก่นค่ะ ห้ามพูดอ๋อห้ามพูดเหรอ I love TikTok I love TikTok สวัสดีครับพี่เพชรคิดถึงสวัสดีครูโอค่ะ เป็นดาราทำไมไม่ออกทีวีโอ้ยอีมันไปอยู่ไหนมาวะกูออกมาทุกช่องแล้วค่ะมึงไปเปิดดูใน YouTube ค่ะ จะเอารายการไหนลูก ประกบมาหมดแล้วค่ะ ทำผมแบบลูกคุณหนูเลิศ สวัสดีเจ็ดร้อยท่านด้วยนะคะ I love TikTok I love TikTok แม่โกนหัวหน่อยเลิศ ตื่นค่ะ เอฟ ซี ตลอดแหละดาราสำหรับผมอุ้ยเลิศใครอ่ะ ครูโอเลิศอ่ะ เยี่ยผมคุณแม่สวยขอบคุณค่ะ พี่พลไปไหนพี่พลขายของอยู่ที่บ้านค่ะอยู่ที่ร้อยเอ็ด หน้าสวยมากค่ะพี่เพชรขอบคุณค่ะ สวัสดีเจ็ดร้อยห้าท่านด้วยนะคะสวัสดีครับพ่ออยากให้แม่ตัด skinhead ดาราที่สวยที่สุด เอ่อสวยแบบ old money แปลว่าอะไรวะ old money โอนสวยเหมือนแบบแบบป้าแก่เหรอหรือยังไงสวยแบบ old money แปลว่าอะไรอ่ะ ตอบผมแพงหรือเปล่าหมื่นห้าค่ะเจอพี่เพชรตัวจริงที่ร้านอีสานลำเพลินน่ารักมากขอบคุณค่ะโหพี่ไม่ได้ไปอีสานลำเพลินนานมากอ๋อ old money แปลว่าแก่เข้าใจละ แม่ช่างผมกั้นขำแม่สุดๆเลิศจริงเหรอ สวยแบบดูแพงแม่ไลฟ์ขายไม่ไลฟ์ขายอาหารช้างแล้วเหรอไม่แล้วค่ะ เพชรตัวจริงเหมือนสวัสดีค่ะว่าที่คนมง ยู ไอ ยู สองพันยี่สิบห้าใครจะจอยไปกับคุณคุณพี่เพชรกระชากไปที่ หนึ่งพัน วิวได้ไหมคะดาราคนไหนที่โอ๊ยอ่านไม่ทันแล้วว่าวันนี้สวยจังครับขอบคุณค่ะ ช่างดูเครียดนะเวลาหนีบผมแม่เลยเลย เลย เลยแม่ พี เค ต่อค่ะจะส่งของขวัญมันไม่มีใครส่งมา พี เค เลยอะค่ะ อยากเห็นแม่แนะนำตัวแบบนางงามเลิศ ต่อแล้วอยู่ได้นานไหมคะ สามถึงหก เดือนค่ะ ถ้าต้องการซื้อน้ำปลาร้านะคะมันปักหมุดได้ไหมวะ น้ำปลาร้าคลิกลิงก์หน้า bio เลยค่ะดูตรง bio นะคะใต้ bio จะมีลิงก์อยู่ค่ะคลิกลิงก์แอดมินรอตอบอยู่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำปลาร้าไม่ว่าจะเป็นกากหมูคลิกลิงก์ใต้ bio ใต้รูปเพชรเลยค่ะหน้าโปรไฟล์จะมีลิงก์อยู่ค่ะ แอดมินรอตอบอยู่ค่ะขอบคุณมากๆซื้อที่แอดนะคะจะได้ราคาถูกกว่าในตอตอนนิดนึงนะ
น้อง
หนีบหูเพชรโอนหนึ่งพันเลิศ
พอมีกินอยู่หรอก
จะซื้อกี่โมงคนดูแปดร้อยเออจะซื้อกี่โมง มีแคปหมาขายไหมคะไม่มีค่ะ หนีบหูโอนสองพันเลิศนี่พ่อหรือแม่คะเออเลิศ คอมเมนต์แต่ละคนเนาะน้ำปลาร้าอร่อยมากพี่เพชรขอบคุณนะคะน้องนิวเยีย เมื่อกี้ช่างเบะปากใส่แม่ค่ะไม่จริงค่ะเลย เลย
ปากเป็นอย่างนี้ตั้งแต่
อ๋อเหรอน้องสาวบอกว่าปากน้องเป็นอย่างนี้แต่อะไรแล้วอย่ามาใส่ความอีพวกนี้มันร้ายนะ
แล้วชามแล้ว
ความควีนของโลกใบนี้ขอบคุณค่ะแม่สวยมาก
โอเคเตรียมแล้วเลย
แม่ตั้ง สองพัน ลองดูก่อนไหมคืออะไรคะตั้ง สองพัน
แล้วเรียบร้อย
ผมพี่เพชรมีเห่าไหมช่าง
ทำบ้านทำบ้านกัน
ไม่มีค่ะ ช่างผมเอ่อพี่เพชรสวยมากพี่เพชรใช้โทรศัพท์ใหม่เหรอคะไม่นะคะอันนี้แฟนคลับซื้อให้ค่ะที่ถืออยู่ในมือนะคะ สี่พัน บาท ช่างมองบนแล้วค่ะแม่ไม่จริงค่ะ ตอบผมที่ไหนชริยาเฮาส์ค่ะ หน้าผากนางสวยนะว่าบาปเออว่าบาป แกล้งสะดุดตอนหนีบผมหน่อยค่ะเลิศ แกล้งเออสวัสดีค่ะป้าลูซี่ปากพี่เพชรสวยมากขอบคุณค่ะกำไร อี เอ็ม หรือเปล่าคะ แอร์เมสค่ะอีโง่ ผมบางไหมคะผมผมพี่เพชรหนามากค่ะแต่ผมจริงอะบาง สวยขึ้นเยอะเลยขอบคุณค่ะ ผมจะเบี้ยวเหมือนปากไม้ไม่ค่ะ หิวหูอม แคปหมูอร่อยมากค่ะพี่เพชรขอบคุณค่ะ กระชากหัวโอนหนึ่งร้อยนี่เล่นละครอยู่ไหมคะอันนี้ไม่ได้เล่นค่ะอันนี้อ่านตามความจริงเลยใครคอมเมนต์อะไรมาก็อ่านแบบนั้นนะคะแต่ละคอมเมนต์ฮามากจากคุณมุ้ย คุณหนูไปปะ ละเมื่อกี้ได้ได้รับยอดแล้วนะคะห้าบาทกับสองบาทเป็นเจ็ดบาทแล้วค่ะขอบคุณมากๆ ไอโฟน สิบเอ็ด ใช่ไหมคะใช่ค่ะ ทำไมไม่ไป เอ็ม ยู คะเอ่อมีมไหว้พระเลิศมากๆจริงหรอช่างทำผมเคาะหัวทีนึงค่ะ โอนทางไหนล่ะคะแม่บอกไปแล้วนะคะบอกเลขไปแล้วค่ะหกศูนย์สาม สองเก้าหนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง เจ็ดค่ะหกศูนย์สาม สองเก้าหนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง เจ็ดสีม่วงค่ะ เพื่อนผู้ชายหนูบอกว่าดูแม่แล้วมีอารมณ์แม่มีกี่ช่องคะเนี่ยสองช่องค่ะช่องหลักกับช่องสำรองค่ะ เจสซี่มงไหมถ้ามาก็มงค่ะ หกศูนย์สาม สองเก้าหนึ่ง สี่สี่หนึ่งเจ็ด จะติดต่องานให้รีวิวทำคอนเทนต์กับนายอั๋นสนใจไหมคะนายอั๋นอยู่ที่ไหนอะคะเขาอยู่จังหวัดอะไรอะคะ แม่ขยันอ่านคอมเมนต์มากน่ารักสุดๆขอบคุณค่ะ
แต่งานนี้ดีจริงนะคุณแม่บอก ไม่หลุดเลย
เนาะไม่หลุดเลย
มันไม่หลุดเข้าหัว
ที่จริงเวลาสักมันต้องหลุดบ้างใช่ไหมคะ
ใช่
แม่จะกลับมาเลี้ยงช้างอีกไหมไม่ได้กลับเลย แม่ด่าหน่อย พี่เพชรสวยนี่ผมไปเล่นน้ำฝนเหรอคะแม่ เลิศ ต้มอึ่งที่พี่เพชรขายอร่อยมากขอบคุณค่ะยังขายน้ำปลาร้าอยู่ไหมคะขายค่ะคลิกลิงก์หน้าไบโอเลย เจอพี่เพชรตัวจริงที่ เจอพี่เพชรตัวจริงที่จิมมี่บาร์เลิศจิมมี่บาร์ที่ไหนเนาะปัจจุบันกูลืมหมดแล้ว ทำไมอำลาวงการเลี้ยงช้างแก่แล้วค่ะเต้นไม่ไหวเอวเคสน้องเนทขอบคุณสำหรับหัวใจนะคะ แต่งหน้าทำผมไปไหน ช่างเป็นสาวสองเหรอแม่เป็นผู้หญิงแท้ค่ะ ช่างเป็นผู้หญิงแท้ค่ะ พี่เพชรใช้คำว่าสวยได้แพงมากขอบคุณค่ะ รับงานเอ่อแม่พีเคกับพี่ตองหน่อยพี่ตองไม่เห็นมาเลยอ่ะ อ๋อนายอ่านคนกาฬสินธุ์สนใจไหมคะได้ค่ะคุณวันเพ็ญ เสนอเรทราคามาเลยค่ะ วายลูกสาวสั่งน้ำปลาร้าเลิศ ลูกสาวน้องไอสามแอป ส่งให้พรุ่งนี้ค่ะหนึ่งโหล ลูกสาวเลิศน้องไอซ์สามแอปค่ะ อุ้ยไข่น้ำปลาร้าได้หนึ่งโหลแล้วแค่มานั่งแอปแอปนะคะคุณผู้ชมขาคลิกลิงก์หน้าไบโอเลยค่ะ ตัวจริงสวยมากแคปหมูหมดยังคะ ยังค่ะ ยังค่ะ สามร้อยห้าสิบค่ะ เลิศลูกค้าเลิศ ขอโทษนะขอทำธุรกิจก่อนนะคะทุกคนค่ะอย่าเพิ่งออกไปไหนกันนะเจ็ดร้อยกว่าท่านตรงนี้ไลน์แอดมันสะดุ้งมากอะค่ะ ความเป็นดาราเนาะขายของแบบเลิศๆอะ แจ้งสลิปชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์เลยค่ะ สามพันห้าค่ะหนึ่งคลิปหนึ่งไลค์แล้วก็หนึ่งคลิปหนึ่งหนึ่งสามพันห้าค่ะหนึ่งคลิปหนึ่งไลค์ แล้วก็ภาพนิ่งสามภาพค่ะ ภาพนิ่ง สามภาพ อ่ะงานเข้าอีกแล้วดีดีครีม พระเกศาต้องเรียงเส้นทุกเส้นใช่แล้วค่ะพระเกศาแปลว่าผมใช่ไหมคะ โอเควันนี้ขายได้เยอะละเลิศมากๆเลยอ่ะอันนี้สลิปจริงหรือสลิปปลอมเนาะนี่ อ่ะสลิปจริงค่ะเลิศ ขอชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์เลยค่ะ ขายแบบแอปแอปแม่ย้ายห้องวันไหนคะมากลับมาแล้วค่ะสิ้นเดือนค่ะเป็นดาราทำไมไม่เคยเห็นเล่นละครออกทีวีแม่ย้ายห้องวันไหนสิ้นเดือนค่ะพี่เพชรมีอารมณ์เหรอคะต่อผมมาเหรอคะต่อหลายวันหลายอาทิตย์แล้วค่ะเพื่อนแม่เป็นตำรวจมีเยอะไหมเยอะค่ะ พี่สัตวัฒน์พ่อเขาก็เป็นตำรวจนะคะเพื่อนแม่ค่ะเป็นนายกเป็นนายเออเขาเรียกอะไรเป็นนักการเมืองของขอนแก่นค่ะเพื่อนแม่คุณสตวพ่อเขาก็เป็นตำรวจค่ะ แต่แม่ก็ไม่ได้เอาอ่าความเป็นมีเพื่อนพ่อเป็นตำรวจไปใช้นะคะในทางที่ผิดนะลูก ทำไม่เป็นค่ะ แม่เคยชกมวยไหมคะไม่เคยอ่ะ เลิศดาราแม่เคยเอ่อทำผมเสร็จไปไหนต่อแม่ไม่รู้อ่ะควรไปไหนดีอะคะ ดาราผมผีมากขอบคุณค่ะหนีบปากพี่กล้วยหน่อยเลิศ อยากใช้ชีวิตแบบแม่มากไม่มีตังค์แต่ก็ยังมีความสุขกับชีวิตเอาแม่มีตังค์ลูกแม่ขยันค่ะ ไม่มีตังค์มึงจะใช้ชีวิตยังไงลูกตายแล้ว ไม่มีตังค์เราก็ตายสิลูกไม่มีเงินกินข้าว ตาย ไม่มีตังค์แต่ก็ยังใช้ชีวิตชิวๆกงต้องมีตังค์ค่ะต้องทำงาน กูจะบ้าตายกับคำคอมเมนต์ พี่เพชรส่งให้พรุ่งนี้นะคะน้องแพรวาขอบคุณมากๆค่ะ ช่างเหมือนสาวสองเลย ใช่ค่ะ อ้ายขอบคุณสำหรับหมวกค่ะเลิศโอ้ยกูได้ของขวัญชิ้นแรกแล้วว้ายได้หมวกแล้วได้ของขวัญชิ้นแรกของวันนี้แล้วขอบคุณมากๆค่ะแปดร้อยท่าน ทำคลิปปักตะกร้าได้ค่ะ แต่ไลฟ์สดเพชรปักตะกร้าไม่เป็นค่ะ โอ้ยงานเข้าเยอะเวอร์ทำไมร้านนี้มันเจ้าที่ปังหรอ ลูกค้าสั่งของเยอะมากแล้วก็ได้งานอีกหนึ่งงานดีดีครีมอุ้ยร้านนี้ปังนะคะ เลิศ กี่คะแนนคะกับลุคนี้ลูกสาวแสนสวยทำให้ จริงเหรอน้องปานน้องปานตอบแทนหน่อยได้ไหมอะ เก้าอี้คนดังต้องมาบ่อยๆโอ้เนี่ยขายน้ำปลาร้าได้ปังมากแล้วก็ได้งานดีดีครีมอีกอันนึงพอกตัว เลิศ ทุกคนค่ะเพชรขอไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันอีกทีหนึ่งที่ร้านเหล้าอันดับหนึ่งของจังหวัดขอนแก่นมานิดค่ะฝากติดตามไว้เลยไม่เกินครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ผู้จัดการคุยแทนเลยแล้วกันนะคะผู้จัดการปันคุยให้หน่อยนะคะดีลงานให้หน่อยค่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะกลับห้องแล้วก็เรียกแก๊ปดีกว่าเพราะว่าเราจะไปดื่มไวน์สักสองแก้วเรามอไซค์ไม่ไหวนะลูกเนาะเดี๋ยวแม่เมาอ่ะผู้ชายผู้ชายจะลุมแม่อะไรอย่างเงี้ยเออเราต้องนั่งแก๊ปดีกว่าขออนุญาตปิดไลฟ์ก่อนนะคะต้องจ่ายตังค์น้องเขานะคะสวัสดีค่ะ